สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายภูผาพังโบวี่ครับผม มื้อนี้ก็ให้ คุณพ่อของ ขันเงินหน่อยครับผมเพิ่นได้มาเอาไว้ครับ เอาไว้ ที่ เอฟ ซี เพิ่นให้แหละครับผม ผมบอกว่าให้เอาเสลงมาเอาให้จัดเต็มเลยครับ ครับอ้อยของภูผานี่นะครับผมนี่ภูผา ผู้ครับภูผามีอ้อย หลายครับผม ก็เลยแบ่งหมู่แบ่งพวกกินครับแบ่งขันเงินครับ เมื่อได้ว่างๆก็สิพาภูผาไปเล่นกับขันเงินอยู่ มื้อแรกนี่บ่ครับ นี่ครับ ทางแม่โบก็ใจดีครับ เพิ่นก็จะได้ เอาอาหารไปให้ขันเงินคือกันครับนี่ ได้ฝากมาให้ขันเงิน ก็เป็นนี่แหละครับคุณพ่อเพิ่นแหละครับคุณพ่อที่แท้จริงครับนั่น ได้ไปเกี่ยวหญ้าท่านทางไหนบ่ซุมื้อนี่
อ๋อ
ฮะ
ตัดไว้แต่ในสวนแน่ครับตัดไม้แน่
โอ้ครับ นี่ครับเพิ่นชื่อว่า คุณพ่อหล่อนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับคุณพ่อหล่อนนี่แหละครับ คุณพ่อจาครับเพิ่นมีสองชื่อคุณพ่อหล่อนกับคุณพ่อจา นี่ครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงช้างพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับผม เพิ่นก็สิหาหญ้าบ่ได้คือยังคนหนุ่มคนแน่นนี่แหล้ว ครับคุณพ่อจาครับเนี่ยเป็นที่ว่าผมเคยได้พาไปเยี่ยม บ้านสวนของขันเงินอยู่ครับ เอาไปหลายเลยครับเด้อนี่เอาไปให้เต็มเลยเด้อ คันว่าถ้าเล่นขึ้นโน้นบ่ได้นี่ <laughs> บ่บ่ได้อยู่ซอยเด้อครับ ครับคุณพ่อหลอนครับ โอ้ยนี่หายากแล้วซุมื้อเนาะ แม่นบ่คุณพ่อหลอน
เงี้ยตัวยามนี่
ครับยามนี้แหละครับปล่อยเฮาก็หายากครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเมือง บ้านสวนของ ขันเงินครับของคุณพ่อจาเฮาเด้อครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปไปเบิ่งครับผม ให้คุณพ่อจาเพิ่นใส่อ้อยเต็มเต็มรถก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ รอติดตามครับ ครับผมนี่ก็ฮอดบ้านสวนของขันเงินแล้วครับนี่ ครับเพิ่นก็ได้มาฮอดนะครับนี่แหละครับ พ่อจาครับพ่อจา ครับโอ้คือสิแซ่บเนาะดนเลยนี่ค่อยได้กินครับนี่ คือสิแซ่บพี่น้องเมืองครับฟังเสียงหักครับ อู้เสียงหย่ำไหม ครับพอจ่าเพิ่นอัดเต็มที่เลยครับ ครับนี่ นะครับ กินแบบแซ่บๆครับพี่น้องครับ การใส่ปอกสร้างก็บ่แม่นเป็นการทรมานเด้อครับเด้อครับเพิ่นใส่ไว้เพื่อหลุดเพื่อขาดครับ ขันเงิน ขันเงินครับเพิ่นก็ได้ ผสมพันธุ์มาแล้วล่ะครับจักสิคือบ่คือครับเพิ่นยังบ่ทันมั่นใจครับ คือบ่
นี่สามคู่กันครับ
เอ้ ครับ ได้ยิน ควร ว่าเมษาค่อยสิฮู้ครับ รอเบิ่งกันครับรอเบิ่งอาการครับ เพิ่นก็บอกว่าทันถือหรอกครับพี่น้องบ่บ่ทันได้ให้คะแนนครับ ว่าเพิ่นก็เพิ่งผสมพันธุ์เสร็จครับ นี่แหละครับผมพังขันเงินครับ พังขันเงิน อร่อยแซ่บหลายครับ แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ผมก็ยินดีครับพี่น้องครับมีเมือง ห่มไม้ห่มไหลครับผมนี่ครับบรรยากาศเพิ่นครับบรรยากาศครับบ้านสวนครับ บรรยากาศของเพิ่นครับห่มไม้ห่มไหลครับเป็นต้นบกม่วงครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศข้างๆของเพิ่นเพิ่นก็เป็นป่าหญ้าครับที่เพิ่นเพิ่นได้ปลูกไว้นี่แหละครับผม เป็นป่าหญ้า ครับกลางครับ ครับโอ้บ้านสวนของเพิ่นครับ ครับปลูกไม้ปลูกอะไรครับนี่ครับเป็น บ้านของขันเงินครับ นะครับ เป็น บ้านของขันเงินอันนี้ก็จะเป็นบ้านของพ่อจาครับ บ้านของคุณพ่อจา เพิ่นก็เฮ็ดติดกับยามคืนเพิ่นก็นอนเฝ้าลูกสาวเพิ่นอยู่นี่แหละครับผมนี่ ยามคืน เพิ่นก็ได้นอนเฝ้าลูกสาวเพิ่นอยู่นี่แหละครับ ครับ เป็นบ้านสวนของเพิ่นครับนี่ เป็น หญ้าหมดตัวนี้แม่นบ่หญ้าหมดเลยบ่ โอ้หญ้าบ่มีตัวนี้ หญ้าบ่มีจักเส้นเลย โอ้ครับเป็นจังบุญครับขันเงิน ภูผาเพิ่นได้ให้มากินครับ นี่ก็บ้านสวนเพิ่นครับเพิ่นก็ได้ปลูกผักบอเด้อครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจสิบางท่านบางคนเพิ่นก็สิบ่ฮู้ครับผักบอ จักภาษาไทยเขาเอิ้นว่าผักอีหยังผมก็บ่ฮู้นะครับเด้อ ผักบอบักเขือก็มีพี่น้องปลูกบักเขือบักพริก บักถั่วก็มีครับผมนี่บักถั่ว นี่ครับ นี่เป็นผักบอครับพี่น้องครับผักบอ ผักบอครับผม นี่ก็ข้างในนั่นก็สิเป็น ต้นบกพริกครับผมนี่บกพริก ต้นต้นนี้ก็จะเป็นบกเขือกันนี่ต้นต้นบกเขือครับ ข้างๆนี่รอบข้างนี่ที่ว่าเกิดตามไม้ก็เป็นบกทั่วครับบกทั่วมันแน่ครับนี่ เครือมันแน่ ถ้าเบิ่งก็จะเป็นต้นข้าวโพดได้อพี่น้องครับข้าวโพดครับ ข้าวโพดนี่ภาษาไทยนี่ผมพ่อหุยครับเอิ้นว่าซาลีซาลีนี่แหละคือ บักแตงก็มีครับผม ครับเป็นบ้านสวนครับเป็น ห้องไม้ที่ ซุ่มเย็นครับผม บ้านสวนของขันเงินครับนี่แหละครับผม กับ เอฟ ซี บางท่านก็ได้บอกผมมาว่าให้มาอัปเดตเรื่อยๆอยู่ครับผมก็ได้มาครับมื้อนี้ เป็นโอกาสที่ดีครับผม ภูผาได้แบ่งหญ้า มาให้ ขันเงินนะครับ ที่ว่าเป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนกันครับเคยอยู่ด้วยกัน ขันเงินเท่านี้ครับ เป็นช้างที่นิสัยดีอีกเสือกหนึ่งครับสาวสวย งาม ครับสาวสวยกับงาม ในหมู่บ้านสร้างเฮาอีกเสือกหนึ่งครับผมเป็นหมู่บ้านตลาดเท่านี้แหละครับผม แซ่บบ่น้อขันเงิน เบิ่งเบิ่งพี่น้องสมเบิ่งสมเบิ่ง แซ่บหลายครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีดีนะครับพี่น้องครับผม ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ เวลาขั้นเขาก็ได้ถูต้นไม้ครับพี่น้อง ครับ เพิ่นกระดมมึงครับ ขันเงินครับขันเงินน้อยครับขันเงินน้อย เสียบแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ครับคือเสียบครับมึงครับนี่ โอ้ย เพราะว่าก็ไม่ได้กินดนแล้วครับ เสียบบ่ขันเงิน แซ่บหลายครับผม พังขันเงินครับ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามพังขันเงินนำด้วยครับเด้อ ขันเงินหน่อยครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ได้ผสมพันธุ์มาแล้วก็ อาจสิ บางเที่ยก็บ่ ก็บ่บอกบ่ถือครับพี่น้องเอ้ย มันแล้วแต่บุญวาสนาเฮาครับ ถ้าเกิดว่าบุญหลายวาสนามีก็สิ ได้คือเพิ่นนั่นแหละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้เฮ็ดเพียงส่ำนี้นะครับเด้อครับผมฝากช่องพลายภูผาพังโมวีนำเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อขอบคุณครับ